สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ในคลิปที่แล้วมานาได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะ ถึงเรื่องคนที่เรียกว่า Malignant Narcissist เนี่ยว่าเขามีอุปนิสัยมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาว่ากันต่อถึงสัญญาณบ่งบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็น Malignant Narcissist นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ เราก็ต้องออกตัวอีกเช่นกันนะคะ ว่าเรื่องมันยืดยาว เพราะฉะนั้นมานาจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกก็คือว่า Malignant Narcissist เนี่ย ไม่ว่าเขาจะคบกับใครเขาก็จะหาผลประโยชน์กับทุกคนค่ะ คือนอกจากจะหาผลประโยชน์แล้วเนี่ยก็ยังทำการทารุณกรรมไปด้วยนะ แล้วแน่นอนว่าพอหมดประโยชน์หรือว่ารู้สึกเบื่อแล้วนะคะ ก็จะถีบทิ้งง่ายๆดื้อๆอย่างนั้นเลยนะ พูดสั้นๆก็คือว่าเขาเป็นคนที่ใช้คนเปลืองเหมือนใช้ทิชชู่นะคะ แล้วคนที่ได้เข้าใกล้ Malignant Narcissist เนี่ยจะได้เห็นถึงประวัติศาสตร์ของความสัมพันธ์ที่แตกร้าวตั้งแต่กับเพื่อนกับคนในครอบครัวหรือกับแฟนนะคะ แล้วที่คนเหล่านี้ไม่อยู่ในชีวิตแล้วก็เป็นเพราะว่าคนเหล่านี้หมดประโยชน์กับ Malignant Narcissist นั่นเองนะคะ 2. เป็นคนที่หิวกระหายอำนาจ บ้าอำนาจ และหมกมุ่นอยู่กับการให้ได้มาซึ่งอำนาจที่มากขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้ Malignant Narcissist ชอบที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ให้อำนาจกับตัวเอง แล้วก็จะคอยเสาะหาคนที่อ่อนแอ หรือคนที่หัวอ่อนคบนะคะ เพื่อที่จะได้มีอำนาจควบคุมเหนือคนคนนั้นอย่างเต็มที่ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า Malignant Narcissist เนี่ยเขาไม่มีความสามารถที่จะรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจที่มีในตัวเอง เลยเกิดเป็นความขาดเป็นความกระหายอย่างมาก ที่จะต้องเติมเต็มอำนาจจากภายนอกเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นมานะคะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่3นะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นทำแล้วตัวเองไม่ชอบเนี่ย จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม Malignant Narcissist เขาจะถือว่าคนเหล่านั้นจงใจทำใส่ตัวเองหมดนะคะ เช่น คนอื่นแซวเล่น คนอื่นลืมโทรกลับ หรือคนอื่นได้โปรโมชั่นที่ทำงานแล้วตัวเองไม่ได้นะ เขาจะไม่สนว่าเหตุผลเป็นเพราะอะไร จะคิดอย่างเดียวว่าคนพวกนี้จงใจโจมตีทำอะไรไม่ดีใส่เขานะคะ คือความคิดของคนที่เป็น Malignant Narcissist เนี่ย เขาไม่มี concept ว่าคนเราสามารถทำผิดพลาดกันได้โดยที่ไม่ตั้งใจนะ หรือว่าความซวยความโชคไม่ดีมันเกิดขึ้นได้ Malignant Narcissist เนี่ย เขาเลยจะโกรธมากๆ โกรธจัดๆ โกรธแบบหัวระเบิดนะคะ คือถ้ามีอะไรสักอย่างไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการนะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่4นะคะ Malignant Narcissist เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น อาฆาตเคียดแค้นและจะหาทางล้างแค้นให้ถึงที่สุด วิธีล้างแค้นก็อาจจะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการลงโทษคนนั้นนะคะ เช่น การอาละวาดเขวี้ยงปาข้าวของใส่ การทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจ หรืออาจจะออกแนวทำเย็นชาใส่ ไม่พูดไม่จานะคะ วิธีนี้เขาเรียกว่า silent treatment นะคะ หรืออาจจะตัดคนนั้นออกจากชีวิตไปเลยนะ Malignant Narcissist เนี่ยเขาชอบใช้คนทิ้งขว้างอยู่แล้วใช่ไหมคนที่แบบว่าหมดประโยชน์แล้วก็ถีบทิ้งเลยทันที ทีนี้ถ้าเขาไม่พอใจใครก็เขาก็สามารถจะถีบคนนั้นทิ้งได้ง่ายๆด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ไปหาเหยื่อรายใหม่เอาข้างหน้านะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่ 5 นะคะ อย่างที่พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะว่า ในคลิปที่แล้วนะคะว่า Narcissist Malignant Narcissist มีชอบที่จะมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ดังนั้น Narcissist ประเภทนี้จึงอาจจะทำพฤติกรรมล้อเลียนเย้ยหยันคนอื่นเวลาที่คนอื่นกำลังอยู่ในความเจ็บปวดหรือว่ามีความทุกข์นะ อาจจะตั้งใจทำให้คนอื่นรู้สึกอับอาย เอาความลับของคนอื่นมาเปิดโปงทำให้เสียชื่อเสียง บางครั้ง Malignant Narcissist อาจถึงขั้นตั้งใจคบคนอื่น เพื่อให้ตัวเองได้รับความสนุกจากการได้ทำสิ่งไม่ดีต่างๆ เหล่านั้น ใส่คนนี้พูดง่ายๆก็คือว่าเหมือนเลือกเหยื่อเพื่อที่จะตัวเอง ได้ทำไม่ดีใส่ทำทารุณกรรมใส่กลั่นแกล้งต่างๆ ใส่เพื่อความสนุกความสะใจส่วนตัวความบันเทิงล้วนๆเลยประมาณนี้นะคะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่ 6 Narcissist โดยเฉพาะ Malignant Narcissist โดยปกติแล้วจะไม่เคยรับผิดชอบต่อการกระทำหรือคำพูดใดๆของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเองผิดแบบจังๆ ผิดแบบแถไม่ได้ หรือโทษคนอื่นไม่ได้ ก็จะลงเอยด้วยการอาละวาดลุกขึ้นโวยวายยืนยันว่าตัวเองทำถูกแล้ว และจะพยายามหาทางโทษคนอื่นให้จนได้ โดยการโกหกบิดเบือนเรื่องจริงให้คนอื่นผิดเป็นที่สุดนะคะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่ 7 ก็คือ Narcissist Malignant Narcissist เป็นคนที่จะทำทุกวิถีทาง โดยไม่มีการยั้งคิด ไม่มีความเกรงกลัวต่ออะไรทั้งสิ้น เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ Narcissist แบบนี้ไม่สนไม่แคร์ว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือถึงขั้นตาย ถึงแม้คนอื่นที่ว่าจะเป็นคนที่ตัวเอง มีปากบอกว่ารักก็ตามนะ Narcissist ประเภทนี้นะคะ จะโกหก จะ manipulate จะหลอกล่อหลอกลวงหลอกใช้ หรือแม้กระทั่งโจมตีหรือ discredit คนอื่น เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ พูดง่ายๆคือไม่มีอะไรเลยที่จะหยุดหรือมาขัดขวางไม่ให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ คือโหดมากนะ สัญญาณข้อที่ 8 Malignant Narcissist ไม่มีจิตสำนึกนะคะ อย่างที่มานาพูดเอาไว้ในตอนต้นนะ แต่อาจจะมีบางครั้งที่เขาจำเป็นจะต้องเสแสร้งว่าตัวเองรู้สึกผิดหรือสำนึกผิด เพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะไม่เคยยอมรับผิด จะเชื่อจริงๆว่าตัวเองไม่ผิด แล้วก็ไม่เคยรู้สึกผิดกับ ไม่เคยรู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเองที่ได้ทำไปนะคะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่ 9 Malignant Narcissist จะมีศัตรูเยอะ list ที่ยาวเป็นหางว่าวเนี่ยนะ มีตั้งแต่เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนรักเก่ารวมไปถึงคนในครอบครัวตัวเองก็มีนะคะ คนที่ทำตัวแบบอย่างที่มานาเล่ามาที่แบบว่า ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า screw someone over อ่ะ คือ ทำอะไรกับใครก็ไม่สนทั้งสิ้นจะฉิบหายวายป่วงยังไงไม่สนทั้งสิ้น ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกใช่ไหมคะที่จะมีแต่คนเกลียดคนแบบนี้ใช่ไหมหรือว่ามีปัญหาด้วยทะเลาะแรงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่มานาพูดเอาไว้นะคะว่าถ้าใครทำอะไรไม่ถูกใจนิดหน่อยเนี่ย Malignant Narcissist จะโกรธมากแล้วก็จะตัดความสัมพันธ์ได้ง่ายๆเขาก็เลยเป็นคนที่ใช้คนเปลืองนะ สัญญาณบ่งบอกข้อที่10นะคะข้อนี้เด็ดสุดเลยนะ Narcissist ทั่วไปเนี่ยเราพอจะมองออกว่าเขามีความรู้สึกไม่มั่นใจหรือว่ารู้สึก insecure ในเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะ Narcissist แบบ covert นะเพราะว่าเขาจะพูดตัดพ้อพูดน้อยใจออกมาเยอะพูดแบบว่า รู้สึกแย่กับตัวเองในเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกหรือมีมุมมองต่อตัวเองว่าไม่ดีเรื่องอะไรใช่ไหมไม่พอใจอะไรในตัวเองเรื่องไหน แต่ว่า Malignant Narcissist เนี่ยเขาจะไม่มีวันเลยที่จะแสดงความอ่อนแอให้คนอื่นเห็นหรือว่าแสดงสิ่งที่ตัวเองรู้สึก insecure ให้คนอื่นเห็นนะคะโดยเฉพาะ Malignant Narcissist นะจะคอยแสดงออกตรงกันข้ามไม่ซ้ำคือจะแสดงออกแบบว่าหยิ่งยโสโอหังเบ่งกล้ามวางกล้ามก็ไปตรงกับที่มานาพูดในคลิปที่แล้วนะว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะคือ เขาต้องแสดงอะไรที่มันตรงกันข้ามมากๆอย่างเงี้ยออกมา เพื่อที่จะ ให้มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมัน compensate ไอ้ความรู้สึกแย่ความรู้สึกอ่อนแอที่มีอยู่ข้างในนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ใครบางคนหรือว่าสถานการณ์บางอย่างไปแตะจุดอ่อนหรือมุมอ่อนไหวของ narcissist ประเภทนี้นะคะเขาจะรีบ shut it down เลยทันทีเขาจะต้องรีบอาละวาดกลบเกลื่อนหรือว่าต้องรีบชิงทำลายความสัมพันธ์เพราะว่าไม่อยากให้ถูกตัวเองถูกเปิดโปงนะว่าตัวเองมีความอ่อนแอหรือความอ่อนไหวเรื่องอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เรามาพูดกันถึงวิธีการรับมือกับ Malignant Narcissist นะคะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะ แน่นอนว่าวิธีการรับมือที่ได้ผลดีที่สุดนะไม่ว่าจะ Narcissist ประเภทไหนนะคะก็คือการตัดความสัมพันธ์และการตัดการติดต่อหรือที่เรียกว่าวิธี Go No Contact นะ ซึ่งในเรื่องของ Go No Contact เนี่ยมานาก็เคยพูดเอาไว้ในคลิปหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปนี้มานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายนะคะ ทีนี้สำหรับบางคนหรือสำหรับบางสถานการณ์เนี่ย มันก็ไม่เอื้อใช่ไหมที่จะให้คนคนนี้ตัดความสัมพันธ์หรือว่าตัดการติดต่อเพราะฉะนั้นวิธีการรับมือที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ก็คือ 1. ปรับลดความคาดหวังของตัวเองลงให้เลิกคิดว่าเราจะได้รับความรักความหวังดีความยุติธรรมหรือความซื่อสัตย์จากคนคนนี้เพราะว่าเขา Malignant Narcissist หรือ Narcissist ประเภทไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่มีความสามารถที่จะให้สิ่งเหล่านี้กับคนอื่นได้เลยจริงๆเขาไม่มีความสามารถที่จะทำตัวดีๆแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนอื่นได้นะคะถ้าเกิดว่าเราลดความคาดหวังลงเราก็จะรู้สึกไม่ผิดหวังหรือไม่รู้สึกแย่มากเวลาที่เราถูก Narcissist ทำไม่ดีใส่นะ วิธีรับมือข้อที่ 2 ก็คือพยายามลดปฏิสัมพันธ์กับ Malignant Narcissist เมื่อไหร่ก็ตามที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยให้พยายามพูดคุยอย่างผ่านๆเผินๆพูดสั้นๆกระชับได้ใจความ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะลดการที่เราจะถูกหาผลประโยชน์หรือว่าถูก ทำทารุณกรรมใส่นะคะ วิธีการรับมือข้อที่ 3 ก็คือ ให้หลีกเลี่ยงการแสดงออกหรือการพูดเล่าอะไรให้ฟังว่าเรามีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ เรื่องนี้มานาก็เคยพูดเอาไว้หลายทีแล้วนะว่า เวลาที่เรา เล่าอะไรให้ฟังอ่ะจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยหรือเรื่องเฉยๆก็ได้เราไม่รู้เลยว่า narcissist เขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปบิดเบือนยังไงแล้วก็หันกลับมาเล่นงานเรายังไงนะคะเพราะฉะนั้นการที่ไม่บอกอะไรไม่ให้ข้อมูลอะไรก็เป็นการลดความเสี่ยงที่เขาจะเอาตรงนี้มาเล่นงานเราทีหลังได้นะคะ วิธีการรับมือข้อที่ 4 ก็คือเวลาที่จะต้องพูดคุยกันเราควรจะปล่อยให้เขาพูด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 ไปอยู่คนเดียวนะซึ่ง narcissist โดยทั่วไปเขาชอบอยู่แล้วที่จะพูดเรื่องของตัวเองพูดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะพูดวนอยู่แล้วจะชมตัวเองจะตัดพ้อน้อยใจจะอะไรก็แต่เขามีความสามารถสูงมากในการพูดถึงแต่เรื่องของตัวเองนะคะ เราก็แค่เอออตามฟังตามเขาไปนะ ถ้าเขาอยากให้ชมก็เออชมชมยอๆไปหรือถ้าเขาอยากจะพูดอวดพูดอวยอะไรอยากจะได้แสดงอารมณ์อะไรก็ให้เขาไปนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการขัดใจคือถ้าเกิด narcissist เบอร์ธรรมดาขัดใจกันเนี่ยยังจะพอรับมือได้นะแต่นี่คือเขาเป็นเบอร์สุดไง เราก็ไม่อยากจะรู้หรอกว่าถ้าเกิดเขาอาละวาดหรือเขาจะไปหาทางแก้แค้นเอาคืนเราทีหลังเนี่ยเขาจะทำได้รุนแรงขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นการที่ออชมชมเขาไปเนี่ยก็เป็นการลดความเสี่ยงไม่ให้เราต้องไปเจอกับผลที่จะตามมานะถ้าเกิดว่าเขาไม่พอใจในอะไรในตัวเรานะคะ วิธีการรับมือข้อที่ 5 ก็คือว่าเวลาที่ Malignant Narcissist พูดอะไรหรือทำอะไรใส่เรา ให้เราตั้งสติตั้งใจคิดให้ดีว่าที่เขาพูดหรือที่เขาทำเนี่ยเขากำลังใช้แท็กติกอะไรกับเราอยู่ค่ะเช่น เขาชมเรา ให้ถามคำถามว่าเขาชมเราเขาจะเอาอะไรอยู่ๆก็มาทำดีด้วยเพราะเราอยู่แล้วว่าปกติเขาไม่ใช่คนที่ทำดีกับคนอื่นนะ อยู่ดีๆก็มาทำตัวหวานใส่เนี่ยจะเอาอะไรอยู่ดีๆก็มาพูดให้เรารู้สึกผิดเขาจะเอาอะไรอยู่ดีๆก็มาแสดงความสงสารมาเข้าอกเข้าใจเราอยู่ดีๆเนี่ยมาทำอย่างนี้เขาจะเอาอะไรนะคะการที่เรารู้ทันในสิ่งที่เขาทำณเวลานี้แล้วคิดออกว่าเขาจะเอาอะไรเนี่ยมันก็ช่วยกันไม่ให้เราไปติดกับดักของเขานั่นเองนะ วิธีการรับมือข้อที่ 6 นะคะก็คือการทำความเข้าใจว่า Malignant Narcissist ต้องการอะไรจากเราแล้วเราเนี่ยควรจะพยายามตัดสินใจล่วงหน้าไว้เลยว่าเราจะตอบ yes หรือ no กับคำขอของเขา คืออย่าตอบแบบกึ่งรับกึ่งสู้เอาให้มันเคลียร์เลยว่าโอเคอันนี้ทำได้อ๋อหรือโอเคอันนี้ทำไม่ได้เพราะว่าเรานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปคือต้องพูดให้ชัดเจนเพราะว่าการที่พูดให้ชัดเจนเนี่ยมันเป็นการ set boundary อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ชัดเจนเราพูดแบบกึ่งรับกึ่งสู้หรือพูดแบบไม่ชัดเจนแล้วทำให้เขาสามารถมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนคำตอบของเราได้ทีหลังอย่างเช่นเราบอกว่า อาจจะไม่สะดวกอะไรเงี้ยเขาอาจจะมากดดันหรือมาบีบบังคับเราทีหลังได้ไงเพราะเราไม่ firm ตั้งแต่ต้นว่าไม่คือไม่นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะ เขามาขออะไรแล้วเราจะตอบเนี่ยให้พูดให้ชัดเจนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วก็ให้ยืนกรานอย่างนั้นนะคะ วิธีการรับมือข้อสุดท้ายนะข้อที่7ก็คือฝึกฝนวิธีการดูแลตัวเองทั้งทางกายและทางใจพยายามหา support จากคนอื่นเพื่อป้องกันสิ่งลบๆทั้งหลายที่เราเจอมาจาก narcissist เนี่ยจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเรามากจนเกินไปนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเรา อย่างไงดีละสุขภาพไม่ดีสุขภาพกายไม่ดีเราก็ไม่มีแรงที่จะไปต่อสู้หรือจะไปทนรับกับพฤติกรรมแย่ๆที่เขาทำมานะแต่ถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าในแง่ของทางใจอย่างเงี้ยเราไปรับเราทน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 อย่างเดียวแล้วเราไม่รู้จักไปหาทางปลดปล่อยบ้างไปหาทางผ่อนคลายอารมณ์บ้างหรือไปหาคนพูดคุยไปหา support ในเรื่องอย่างเงี้ยทางในแง่ของทางใจอะ สุดท้ายแล้วเราเองจะป่วยเองนะคะจะป่วยทางกายทางใจอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะหรือป่วยทั้งคู่ก็มีนะเพราะว่า เรารับแต่แย่ๆมาอย่างเดียวไงเราไม่มีอะไรที่จะมาเยียวยาตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสามารถที่จะหาคนที่ไว้ใจและพูดคุยด้วยได้หรือว่า ถ้าใครสะดวกจะคุยกับหมอจิตแพทย์อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมพยายาม พักผ่อนในแง่ของจิตใจออกไปเดินสูดอากาศหรือว่า หากิจกรรมที่ชอบทำก็สามารถช่วยได้นะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาเล่าให้คุณผู้ชมฟังยืดยาวมา2 episode เกี่ยวกับเรื่องของ Malignant Narcissist จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ